อ่าโอเคครับ สวัสดีครับอ่ากับวันนี้กลับมาผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะเออกับ Project Gunpla นะ อ่า วันนี้มีโมจีนมาให้ดูนะอืมเพิ่งจะสั่งมาเลย pre-order มานะอันนี้ เจ้า QUBELEY นะ อืม กล่องชมพูแป๊ดเลยนะ อืม ตัวนี้เออไม่แน่ใจนะว่าของของค่ายอะไรนะ แต่ art box เขาเหมือนเหมือนพวก เจ เอ็ม เอส เลยนะ อืม นี่เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลดูอีกทีนะว่าของค่ายอะไรนะ อ่ะตัวนี้จะเป็น HG นะ HG QUBELEY นะ ก็จะเป็นตัวขาวขาวสลับชมพูนะ อ่า จะอยู่เออฝั่งซีออนนะอันนี้ ตาเขา ตาเขาสวยอยู่นะอันนี้ นะแล้วก็มีสติกเกอร์เขียน QUBELEY นะ อ่า นี่ art box เขาก็จะประมาณนี้นะ อ่า เป็น HG นะ art box เขาสวยนะ อ่า ด้านนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะ อ่า นี้ก็จะมีคำภาษาจีนเล็กๆน้อยๆนะ อืม อ่า เรามาเปิดกันเลยนะ อืม จื๊บ อืม อ่า เอ่อถุงแรกนะครับ เออก็จะชมพูเป็นเลยนะ อืม ก็จะมีแผงชมพู แล้วก็ เออ อันนี้ น่าจะเป็นชมพูเข้มนะ อืม แล้วก็มีแผง พี ซี นะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์กับชิ้นน้ำเงิน เดี๋ยวผมแกะให้ดู นะ อันนี้แผง พี ซี ก็ชิ้นชมพูนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ร่องเขา ร่องเขาลึกอยู่นะอันนี้ ส่วนนี้นะ น่าน่าจะหยอดพาเดลไลน์ได้นะ อันนี้ อืม ก็ชิ้นนี้ นะ อันนี้ถ้าจะเอาไปตัดเส้นนะ ก็ต้องต้องต้องกรีดหน่อยนึงเพราะว่ามันมันยุบเข้าไปข้างในนะ อืม ส่วนชิ้นส่วนเขา จะเป็น จะไม่ใช่ undergate นะ อืม แล้วก็เออไม่มีไม่มีไม่มีหล่อมาเกินด้วยนะ แต่ว่า เออรูเขาจะเล็ก นะอาจอาจถ้าถ้ามันเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะ อาจจะต้องเออคว้านรูหน่อยนึงนะ เงี้ยเพราะรูรูมันเล็กเลยอ่ะเออ อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูตัวประกอบอีกทีนึงนะอ่ะ อืมแล้วก็ชิ้นม่วง ชิ้นม่วงนี่เอาไอ้นี่ไอ้ marker marker ระบายได้นะ มันจะ ได้ดูแบบว่าเออมีมิติขึ้นมาหน่อยนึงนะ ชิ้นนี้ น่าสนใจอยู่ อืม อ่ะก็ประมาณนี้นะ ข้างหลังเขา อืมงานก็โอเคอยู่นะ อืมแล้วก็มาชิ้นน้ำเงิน นี่น้ำเงินแป้นเลยนะ น้ำเงินสวยมาก อ่าแล้วก็เอฟเฟกต์เขานะอ่ะ จะมาอีกถุงนึง จะเป็นชิ้นขาวแล้ว ชิ้นขาวสลับชมพูแล้วนะ อือหือ อ่ะให้ดูชิ้นชมพูก่อน อ่ะก็จะเหมือนกับแผงเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ชิ้นหัวไหล่ อันนี้อันนี้ชิ้นหัวไหล่เขา สีขาวก็ขาวจั๊วะเลยเหมือนกันนะ อืมดูงานเขา ก็มันมีตรงนี้มานะ เนี่ยเห็นไหมแหว่งแหว่งเนี่ย มันนูนๆขึ้นมา ชิ้นนี้มันมันจะไม่มีอะ เนี่ยชิ้นข้างๆกันเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น จะเป็นแหว่งลงไปอย่างนี้ น่าจะเชื่อมกันแหละเออสองอันนี้ นะเพราะอันนึงมันมีมันมีขึ้นมานะกับอีกอันนึงมันมันแหว่งลงไป นี่ก็ชิ้นส่วนไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะ พลาสติกเขาก็ดูโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะ ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะเออ อ่ะนี่ก็จะเป็นแผงเบิ้ลเหมือนกันนะ อืมแล้วก็ถุงสุดท้าย อาจจะมีแค่สามถุงนะ อืม ทีนี้ก็จะเป็น หัว อ่ะ หัวยาว อืม นี่ก็จะเป็นเกาะเป็นเกอะของเขานะ อันนี้ร่อง ร่องเขาก็โอเคอยู่นะ น่าจะหยอดพาเนลไลน์ได้เลยอ่ะ เออ พลาสติกเขาดีอยู่นะ ไม่รู้มัน มันของค่ายอะไรนะ เหมือนแต่ แต่ art box มันเหมือน เจ เอ็ม เอส เลยอ่ะ อืม ส่วนไอ้ ไอ้รูๆพวกนี้เนี่ยนะ ก็ดูโอเคเลยนะ งานเนียนเลยนะ เพราะว่ามัน มันไม่มีหล่อมาเกินเลยอ่ะ เออ ถ้างานจานจีนปกติอ่ะ ถ้ามันเป็นรูๆแบบ แบบเนี้ย มันจะมีไอ้ขี้พลาสติกอ่ะ บางๆอ่ะ อืม มัน มันน่าจะมีอยู่นะ ถ้าเป็นปกติ แต่ตัวนี้ ตัวนี้แบบว่า ร่องเขาโอเคเลยอ่ะ ไม่มีขี้พลาสติกหล่อมาเกินเลยนะ อืม อ่ะ ก็จะไม่มี underglaze นะสำหรับตัวนี้ ดูงานเขาโอเคเลยนะ น่าจะประกบได้เลยมั้งเนี่ย น่าจะไม่ต้องควานแหละ นะ โอเคเลยอ่ะงาน อ่า แล้วอีกอันนึง อันนี้ นี่ อันนี้จะเป็นโครงในเขานะ พวกจอยต่างๆ อาจจะมี อัน อันนี้จะเป็นแผง พี ซี นะ แล้วก็จะมีเป็นพลาสติกแข็งๆด้วย นะ ที่เป็นเป็นจอย จะประมาณนี้ นะ แรงงานดีเลยอ่ะ เออ แต่ แต่ตรงนี้จะล่อง ล่องไม่ลึกมากนะ อืม อยู่ข้างหลังเขาก็ งานเรียบร้อยเลยนะ เออ ดูดิ อืม โอเคอยู่นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโครงในล้วนละ โครงในก็จะมีอยู่แค่สองแผงนะ แผงเล็กกับแผงใหญ่ อ่า แล้วก็มือเขานะ นี่ น่าจะมีมือแบกับมือกำนะ แค่นี้ อ่า ให้มาสองคู่ อืม นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ร่องลึกเลยนะเนี่ย อันนี้ตื้นหน่อยเอง งานเขาใช้ได้เลยนะเออ แบรนด์จีนเดี๋ยวนี้เขาเริ่มพัฒนาแล้วนะ อืม แล้วก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้แผ่นหนึ่งนะอ่า นี่ แล้วก็ โอ้เขาให้ decal มาสองแผ่นเลยนะ ไม่รู้ว่ามันติดกันมาหรือว่าเขาจงใจให้มาสองแผ่นก็ไม่รู้นะ เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะเนี่ยเออ อ่าดูแผ่นหนึ่ง เดี๋ยว decal เขาโอเคเลยนะ ไม่น่าเกลียดเลยนะ มีลายดอกมงดอกไม้ด้วยนะ ก็ตาซีออนเขา มีเขียน QUBELEY เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สี่ อืม โอเคเลยนะไม่น่าเกลียดเลยนะ แต่คุณภาพก็ตาม ตามไอ้นี่นะเพราะว่า เป็น decal แถมมา อ่านี่ก็จะเป็นคู่มือเขา อ่า คู่มือเขาจะเป็นอันเล็กๆประมาณนี้นะ ประมาณฝ่ามือได้นะ เล็กเล็กมากก็จะมีแผ่นไอ้แยกมาให้ นะ ต่อต่อมือ นะแล้วก็ช่วงแขนกับช่วงหัวไหล่ อ่านี่ก็จะเป็นคู่มือเขานะ ผมชอบรูปนี้มากเลยมันสวยดีอ่ะ เออเหมือนเหมือนหน้ากล่องอ่ะ อ่าหน้าแรกก็จะมีบอกแผงนะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนะจะมีสิบเอ็ดแผง ขั้นตอนแรกก็จะมาเป็น body ก่อนเลยนะ อืม แล้วก็จะเป็นส่วนหัวหัวก็จะมีแค่นี้เลย สองขั้นตอน นะแล้วก็หัวไหล่ หัวไหล่สองข้าง นะ อืมแล้วก็ประกอบ หัวไหล่ลำตัวกับหัวนะอันนี้ก็จะเป็นขา นะเริ่มจาก เท้าก่อนแล้วก็มาต้นขา นะก็จะประมาณนี้ นะแล้วก็มีมีหน้าสีด้วยนะ อืมจะเป็นชิ้นส่วนขา นี่ก็จะเป็นกระโปรง นะ นี่ก็จะเป็นกระโปรงหลัง อ่า อาวุธก็จะมีบีม บีมมาอย่างเดียวนะ บีมสองอัน นะ แล้วก็ เออ หัวไหล่ เกาะหัวไหล่จะขยับได้นะ อืม มีการบอกว่า เออ ขยับได้ถึงไหน นะ อันนี้ โอ้ย ขยับได้ลงมาได้เยอะอยู่นะเนี่ย อืม แล้วก็มือกลางได้ขนาดไหนนะ ก็จะจบแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ รายละเอียดตัวแล้วนะ แต่อ่านไม่ออกเลย มันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ อืม โอเคเลยนะ อืม มีไกด์สีบอกด้วยนะ อืม ไม่มี เขาไม่ได้ให้ไอ้นี่มานะ ไอ้ action base นะ สำหรับตัวนี้ ตัว QUBELEY นี้นะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะ จะมีอันนี้เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาบอกผิดหรือว่า เออ มันไม่ละเอียดก็ไม่รู้นะ แต่ต้องไปดูอีกทีตอนตอนประกอบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่านะ กับเจ้าตัว QUBELEY นะ อ่า โดยที่ไม่ทราบ ไม่ทราบค่ายเหมือนกันนะ อืม โอเค บาย
Find me if you try, baby, I try.
อ่าโอเคครับวันนี้ผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กับเจ้าเอ่อ เอช จี นะ QUBELEY ค่ายจีนนะอืม สรุปก็ยังไม่รู้ว่าเอ่อค่ายอะไรนะ <laughs> แต่ box art มันเหมือน เจ เอ็ม เอส เลยนะ อืม ต้องไปลองไปดูกันอีกทีนึงนะ อ่า นี่เจ้า QUBELEY โดยรวมก็โอเคเลยนะ อืม เออไม่มีคว้านนะ ไม่มีคว้าน ไม่มีตัด ไม่มีเฉือน นะ ประกบกันได้เลยนะ ก็ โอเคอยู่นะ ใช้ได้เลย อืม เอ่อ ส่วน มือที่เขามาให้นะ ก็จะมี มี มี มีมือแบคู่หนึ่ง นะ แล้วก็มือกำหลวมๆอันนี้คู่หนึ่งนะ อืม โอเค เรามาดูรายละเอียดกัน อืม อันนี้ดีคอเขาหลุดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอแปะแป๊บนึง อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวกันนะ อ่า นี่จะเป็นส่วนหัวนะ ส่วนหัวก็จะมีสติกเกอร์ เอ่อ ตา ตาเขาจะมีสติกเกอร์มาให้สองแบบนะ คือ สีแดงแบบนี้นะ กับสีเขียว นะ อืม คิวเวเล่ เอ่อ ส่วนหัวเขาก็จะยาวแบบนี้นะ อืม จะโค้งมาด้านหลัง อ่ะ อันนี้คือเงยนะ เงยได้ประมาณนี้ นะ อ่ะ ก้ม อืม ก้มก็ได้สุดเลยนะ นี่ประมาณนี้ คือติด ติด body ตรง เนี่ยเลย เออ นะ อ่ะ แล้วก็หัวไหล่ เกาะหัวไหล่นี่สามารถแยกได้นะ นี่ ข้างในก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ อืม ก็ขยับขึ้นลงได้นะ อ่า ทั้งสองข้าง นะ อืม แล้วก็แขน แขนก็หมุนได้รอบ นะ อืม แล้วก็การพับแขน อืม จะได้เป็นรูปตัว L นะ อืม ประมาณนี้ อืม แล้วก็ส่วนตรงเอว ตรงเอว หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะ แต่ขึ้นลงไม่ได้ นะ อ่าแล้วก็กระโปรงหน้าก็ขยับได้นะ อืม ก็ตรงนี้ก็ขยับได้นะเป็นบอลจอย นะ ส่วนกระโปรงหลังไม่มีนะ อ่าแล้วก็เตะขามาข้างหน้านะก็จะประมาณนี้ เตะมาข้างหลัง อืมก็จะประมาณนี้นะ การงอขา อืมงอได้สุดเลยนะ นี่ งอได้สุดเลย นะ ตรงเกาะตรงเอ่อไอ หัวเข่าเออหัวเข่า <laughs> อ่าก็ขยับได้นะขึ้นลงขึ้นลงนะ นะ ก็เท้า เท้าก็ ก้มได้ประมาณนี้นะเงยได้ได้ประมาณนี้ นะ ก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นิดหน่อย นะประมาณนี้ แล้วก็แบ็คแพ็คเขานะ จะเป็นอันนี้ จะขยับขึ้นลงได้ประมาณนี้ นะ และข้างในข้างในนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบ อันเนี้ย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 นะผมผมไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลืม นะแต่เขาไม่มีไอ้นี่มาให้นะตรงปลายเนี้ย อันนี้อันนี้มันจะเป็นแค่ ตัวไอ้นี่อย่างเดียวนะอืม เขาน่าจะแถมมาให้นะ เออ อืมข้อต่อส่วนใหญ่ไอ้ตรงเนี่ยพวกพวกตามเนี้ยนะจะเป็น พี ซี นะ แล้วก็จะแซมแซมไอ้ไอ้ชิ้นที่มันเป็นพลาสติกอ่ะนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะที่จะมีปัญหาก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ ตรงตรงแขนตรง ไอ้เกาะหัวไหล่นี่แหละนะ เหมือนมันจะหลวมเนี่ย เห็นไหม เหมือนเหมือนมันหนักอ่ะเออมันมันรับไม่พอเรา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 ต้องกดกดเข้าไปหน่อยนึงอ่ะนะมันมันถึงจะอยู่ นะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะ ถ้าถ้ามันถ้ามันออกมาแล้วนิดนิดนึงเงี้ย มันจะไม่อยู่เนี่ยเห็นไหม อืม สำหรับตัวนี้ก็นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ข้อเสียเขาอย่างเดียวก็คือตัวแขน นะ แต่ตรงอื่นก็ปกตินะแน่น นะไม่มีไม่มีอะไรสะดุดเลยนะ มีแค่เนี่ยส่วนแขนนี่แหละ มันน่าจะเป็นเพราะว่าเออ มันเป็นจอย พี ซี ด้วยแหละนะ เพราะว่ามันมันหนักอ่ะแล้วมันใหญ่นะเนี่ย เห็นไหม จอยมันเนี่ยอันเล็กขนาดนี้เล็กนิดเดียวเอง นะ เออ นี่ก็เออแอบเสียดายนิดหน่อยนะ อืม ตัวนี้ก็เออจะมีประมาณนี้นะ แล้วก็รายละเอียดก็นี่ เดี๋ยวให้ดูทีละจุดทีละจุดเหมือนกันไปเลยนะ อืมประมาณนี้ แล้วก็ body เดี๋ยวผมดึงออกให้ อ่า body ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ส่วนด้านหน้า ประมาณนี้กระโปรง แล้วก็แขนนะ อืม ก็ขา แขนหลุดเลย ก็จะประมาณนี้นะ อืม แล้วก็เอออาวุธอย่างเดียวนะของคิวเบเล่ตัวนี้นะที่เขาให้มา ก็จะเป็นเอ่อ beam rifle นะ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดเป็นเอ่อ beam ดาบ beam saber นะ อืม เอ่อตรงตรง ดาบนะเขาจะซ่อนไว้ตรงนี้ นี่ เห็นไหม อ่า แล้วงัดขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เขาจะมีเอฟเฟกต์สีเหลืองนี้มาให้นะคู่หนึ่ง อืมแล้วก็เสียบไปเลยนะ อืมแล้วก็ เอามือ เสียบเข้าไป ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยอาวุธเขาให้มาอย่างเดียวนะ เขาน่าจะให้ปืนมาด้วยนะแบบแบบแบบในในกล่องเนี่ย เออแต่เขาไม่ได้ให้มานะ อืมก็แอบเสียดายอยู่นะจุดนี้ ถ้าเขาให้มาด้วยนี่โอ้โหจะดีมาก ตามกล่องนะอืม อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะ เออ เอามาให้ดูกันนะกับเจ้า QUBELEY นะ เป็นค่ายจีน ไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายอะไรนะ ก็ลองไปสืบๆกันดูแล้วกันนะ เออ โดยส่วนตัวผมว่าโอเคนะ ใช้ได้ แล้วโห ตัวหนึ่งเนี่ย สองร้อย ไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงแล้วนะเนี่ย อืม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อืม ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมีตัวอะไรมาให้ดูอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เออ สวัสดีครับ